ละครที่เพิ่ง on air ไปชื่อเรื่องอะไรนะ
เรื่องซ่อนกลิ่นค่ะ
คนละเรื่องกับของปั๊มมี่
ไม่ใช่นั้นเพลง <laughs> นั้นเพลงอันนี้ละคร
ไม่ใช่ อันนั้นเพลงอันนี้ละครโอเค ด้วยไลฟ์สไตล์น้องเองนะคะ อยู่แถวทองหล่อเอกมัยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช เป็นสาวแบบ night life นิดนึง
ไม่นิดอะพี่ว่านะคะ คนรุ่นใหม่ก็มองว่าซื้ออสังหาจะเป็นภาระหรือว่ามองเป็นอะไรบ้างทรัพย์สิน
ไม่ไม่ไม่ หลักๆเลยค่ะมองว่าเป็นทรัพย์สิน
พื้นที่ใหญ่พื้นที่ใหญ่ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านไหม
พื้นที่ใหญ่พื้นที่ใหญ่มากใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้าน
<laughs> ฉันแอบรู้ ฉันเคยไป
<laughs> ก็กระจกบานใหญ่มากอย่างที่บอก
ไม่โป๊ะด้วยนะ เพราะแต่งหน้าใช้แสงธรรมชาติจาก
กระจกอะไรทำไมส่องแล้วสวยจัง
<laughs> ชมตัวเองไม่ได้ ไลฟ์สไตล์นางงามอะค่ะทุกคนเอออะไรเท่าไหร่คนสวย
<laughs> และใจคนสวย
เออ เออ นะ <laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย
<laughs>
Looking like a baddie, I show up and make 'em stop. Wanna know my name so badly, cause I run this whole block. Flip my hair, move my head, show the world I'm royalty. When I walk by, they be taking bows, cause they know I'm the queen, yeah.
สวัสดีค่ะ จิ๊บจากเพจอสังหาเรื่องจิ๊บๆค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหาคอนโดพร้อมอยู่ในย่านสุขุมวิทค่ะ วันนี้จิ๊บอยู่ที่โครงการ IDEO Q Sukhumvit สามสิบหก นะคะ เป็นคอนโดพร้อมอยู่นะคะ ใจกลางเมืองค่ะ พร้อมกับราคาพิเศษมากๆนะคะ จะมาคนเดียววันนี้ก็เหงาค่ะ เชิญน้องสาวคนสวยนะคะ เป็นทั้งดารา เป็นทั้ง Miss Thailand World นะคะ ต้องบอกเลยว่ามีไลฟ์สไตล์แบบคนสวยนะ จะมาพูดเมาท์มอยกันว่าการซื้ออสังหาในช่วงนี้ถ้าจะมองหาคอนโดเพื่อเหมาะกับไลฟ์สไตล์ของตัวเอง เราต้องดูอะไรบ้าง และพาไปชมห้องสุดพิเศษค่ะ สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำที่นี่ราคาดีมากๆนะคะ เดี๋ยวไปพบกับน้องแคร์กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะพี่จิ๊
สวัสดีค่ะน้องแคร์ไม่ได้เจอกันนานเลยเดี๋ยวเราพาไปดูคอนโดกันนะ
บ เออเจอนานเลย
คะตอนนี้
Groove it, groove it. They wanna know just how I do it when I do it, do it. I got that magic touch.
ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกนะคะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องของการเลือกซื้ออสังหาแบบกรุบกริบตามสไตล์สาวสวย Miss Thailand World นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องแคร์ฉัตริกาสิทธิพรหมนะคะ
Looking like a baddie, I show up and make 'em stop. Wanna know my name so badly, cause I run this whole block. Flip my hair, move my head, show the world I'm royalty. When I walk by, they be taking.
ก็เป็นน้องสาวเห็นมาแต่ตั้งแต่ในท้องปะ
ค่ะ
ใช่ใช่นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยน้องก็มาปรึกษาแหละด้วยความที่ทำงานแล้วก็อยากจะซื้ออสังหาทั้งอยู่เองแล้วก็ลงทุนนะคะ
ฮะ
ก็มีการพูดคุยกันนะคะ เราก็เลยชวนมาดูคอนโดค่ะ IDEO Q Sukhumvit สามสิบหก ค่ะ แต่ก่อนจะไปดูโครงการเรามาร่วมพูดคุยกับน้องแคร์กันก่อนดีกว่านะคะ ก่อนอื่นเลยให้น้องแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะแคร์ฉัตรธิกาสิทธิพรหมนะคะก็ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัดช่องสามค่ะ
ค่ะก็เห็นหน้าค่าตาบ่อยๆหลายเรื่องนะคะ
อืม ค่ะ
ละครที่เพิ่ง on air ไปชื่อเรื่องอะไรนะ
ที่เพิ่งจบไปคือเรื่องซ่อนกลิ่นค่ะ
คนคนละเรื่องกับของปั๊มมี่
ไม่ใช่นั้นเพลง <laughs> นั้นเพลงอันนี้ละคร
ไม่ใช่อันนั้นเพลงอันนี้ละครโอเค ก็เห็นน้องมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานละครมาแล้วก็
ใช่ใช่
อยู่ช่องสามตรงนี้เอง
ใช่ค่ะ
ใกล้ location นี้มากๆนะคะเพราะโครงการ
อืม
IDEO เนี่ยจะอยู่ซอยสุขุมวิทสามสิบหกเนาะสามารถวิ่งเข้าจากพระรามสี่ก็ได้จากสุขุมวิทก็ได้แล้วก็ด้วยไลฟ์สไตล์น้องเองนะคะก็อยู่แถวทองหล่อเอกมัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อื ม ใช่เป็นสาวแบบ nightlife นิดนึง <laughs> เป็นสาว
ไม่นิดอะพี่ว่านะคะที่นี่เหมาะที่นี่เหมาะคือจริงๆที่เนี่ยเลือกมาเลยว่าเนี่ยต้องเป็นน้องแคร์คือเราก็รู้จักกันส่วนตัวอยู่แล้วแล้วเราก็คิดว่าที่เนี่ยนอกจาก
nightlife นิดนึง อืม
location ทองหล่อเอกมัยเหมาะกับน้องมากแล้วเนี่ย
อือหือ อืม
ส่วนกลางเหมาะกับหนูมากเหมาะกับคนสวยๆอย่างหนูมากเดี๋ยวจะพาไปดูนะคะทีนี้ก่อนจะพาไปดูถามนิดนึงความกังวลในการซื้ออสังหาช่วงเนี้ยกังวลอะไรบ้างที่มาปรึกษาพี่
อืม ดีค่ะ จริงๆก็ไม่ได้กังวลเรื่องแบบทำเลหรืออะไรมากเพราะว่าอย่างที่บอกก็คือบ้านเราอยู่ชานเมืองอยู่แล้วเราก็อยากได้แบบขยับเข้ามาอยู่ในเมืองบ้างเพราะว่าเวลาเดินทางอะไรมันก็ใกล้แล้วก็เพื่อนอะส่วนใหญ่ก็คืออยู่คอนโดกันด้วยเพื่อนในกลุ่มอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็อยู่ในเมืองกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ
เราก็เป็นว่าเราอยู่ไกลสุดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยถ้าสมมติว่าจะซื้อคอนโดก็คงเป็นทำเลแบบในเมืองอะไรอย่างเงี้ยก็คงจะตอบโจทย์แต่ว่าจริงๆอ่ะด้วยด้วยความชอบส่วนตัวจริงๆต้องบอกว่าจริงๆก็ชอบอยู่บ้านมากกว่าก็คือมีความลังเลระหว่างบ้านกับคอนโดเหมือนกันด้วยความที่เรามีงบจำกัด
ใช่ แหมก็ไม่จำกัดนะจริงๆเขาก็แบบว่ากระซิบมาว่าก็รายได้ระดับหนึ่งเนี่ยก็สามารถซื้อได้ทีเนี้ยมันก็จะมีความคิดว่า
<laughs> เราก็เลยจะต้องเลือก
เอ่อหลายๆคนที่เคยอยู่บ้านแล้วพอมาอยู่กังกังวลว่ามาอยู่คอนโดแล้วเนี่ยพื้นที่ใช้สอยจะเป็นยังไงใช่ไหม
อ่ะด้วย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 ความที่ไม่ไม่เคยอยู่คอนโดมาก่อนอ๋อแต่ว่าตอนเรียนที่อยู่ธรรมศาสตร์อะก็อยู่หอมาก่อนก็เลยคิดว่าน่าจะประมาณประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆไงหอเพราะเราก็ไปกลับบ้านอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่เคยมาอยู่คอนโดแบบจริงๆจังๆเหมือนกันอืม
ค่ะ อ่า อือหือ ค่ะ ค่ะ อ่าอันนี้เราจะพามาเปิดเขาเรียกว่าแนวคิดใหม่ของการใช้ชีวิตในคอนโดนะว่ามันมีความสะดวกอะไรบ้างนะคะที่เตรียมไว้ให้นอกจากเขาเรียกว่า
อืม
layout ห้องหรือห้องเนี่ยจะใช้งานได้ดีแล้วนะยังมีส่วนกลางอะไรหลายๆอย่างที่พี่ว่าน่าจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดเด่นหนึ่งเรื่องของ
ค่ะ อือหือ
location ด้วยเพราะตอนแรกจะซื้อบ้านค่ะแต่ว่าบ้านเนาะมันก็อยู่ไกลถูกไหม
ใช่ใช่ใช่บ้านอยู่ไกล
สุดท้ายเนี่ยพอ hang out เสร็จก็ต้องกลับบ้าน
ใช่ไกลกว่าเดิมอีก
นะคะไหวไหมคะไกลกว่าเดิมอีกนะคะก็
<laughs> บ้านอ่ะที่ไปจองไกลกว่าเดิมอีก
ค่ะได้ข่าวว่าจองบ้านแล้วก็ทิ้งเงินจองไปเพราะว่ามีความกังวลหลายอ่ย่างเรื่องของการที่จะตัดสินใจซื้อทีนี้ถ้าจะซื้อบ้านละสักหลังหรือคอนโดสักหลังน้องแคร์ดูอะไรบ้าง
ใช่ใช ใช่ใช่ใช่อืม หลักๆเลยก็คือดูที่ทำเลก่อน
ค่ะ
ราคาแล้วก็ส่วนกลางใช่ที่มันแบบตอบโจทย์เราอะไรอย่างเงี้ยอย่างที่บอกก็คือแบบจริงๆอะค่ะไม่ได้เป็นคนแบบออกไปข้างนอกอะไรเยอะแยะเวลาส่วนใหญ่ก็คือจะอยู่บ้านถ้าไม่ได้ทำงานเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราอยู่คอนโดที่มันมีแบบ
อือหือ ค่ะ อืม
activity อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะสะดวกไม่ต้องเดินทางออกไปไหนมาไหนข้างนอกไง
activity ที่ว่าเนี่ย
อืม
ชอบอะไรบ้างคะ ทำอะไรบ้างคะในคอนโด
Activity หรอ
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้ว่าแบบแอบใส่บิกินี่ฉันก็เห็นอยู่มีความแซ่บอยู่อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออก็แบบใช่ก็ชอบแบบว่ายนงว่ายน้ำช่วงนี้ก็ร้อนอะไรอย่างเงี้ยก็ไปว่ายน้ำบ้างจริงๆจะชอบไปเล่นแบบคอนโดแบบเพื่อนเพื่อนเพื่อนพี่ชายบ้างเพื่อนพี่โอบ้างเพราะว่าเราไม่มีคอนโดเป็นของตัวเองไงเราก็จะไปเล่นคอนโดคนอื่นไปเล่นคอนโดพี่ชายไปเล่นคอนโดเพื่อนพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ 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 ซึ่ง เมานิดนึงพี่ชายก็ซื้อคอนโดกับฉัน
ใช่นี่พระโขนงใกล้ๆเหมือนกัน
เออ ใช่พี่ชายเขาก็ซื้อคอนโดแต่ว่าเป็นซื้อคอนโดอันนั้นซื้อเพื่อลงทุนเนาะ
ค่ะใช่
ตอนนั้นก็คือพอซื้อคอนโดลงทุนเนี่ยการดูก็จะอีกแบบหนึ่งเพราะดูจะเน้นเรื่องของการปล่อยเช่าง่ายนะคะแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ดีในราคาที่ไม่สูงมาก
อืมอืม ค่ะ
แต่พออยู่เองมันก็จะคนละแบบละ
อืม
ส่วนกลางเมื่อกี้ที่บอกไปก็บอกบอกน้องไปว่าที่เนี่ยสมมติว่าจะไปออกกองหรือว่าจะไปงานอีเวนต์ต้องจ้างช่างแต่งน้องแต่งหน้า
อืม อืมอืมอืม
ที่นี่มีห้องให้จองสำหรับแต่งหน้าค่ะ
หุยชอบมาก <laughs> เลิศ
พี่ว่าเหมาะเออ
เพราะว่าเพราะว่าตอนเคยอยู่บ้านเนี่ยก็คือเอาช่างแต่งหน้ามาแต่งที่บ้านซึ่งบางทีอะบ้านเรามันไม่สะดวก
อ่ะใช่ไหม ไม่สะดวกเพราะรก
ใช่ <laughs> จริงเรื่องจริงเพราะเราจะต้องแบบจัดเตรียมที่โต๊ะเตอะอะไรให้เขาอะไรอย่างเงี้ยอุ้ยอันนี้ตอบโจทย์เลิศ
อ่ะ ตอบโจทย์นะมีห้องนวดเส้นตึงใส่ส้นสูงบ่อยอะไรอย่างนี้มีห้องนวดใช่ที่นี่มีห้องนวดด้วยนะคะจะนวดน้ำมันนวดอะไรก็คือสามารถนะคะแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าออกกำลังกาย
จริง อืม จริงเหรอ เฮ้ยดีอ่ะ
มีห้องฟิตเนสนะคะเป็นแบบโหวิว
อืม อือหือ
city view นะคะสวยงาม
อืม
และที่นี่มีออนเซ็น
เหรอ
ใช่ที่นี่มีออนเซ็นด้วยสมมติว่าอยากที่แบบว่าคิดถึงญี่ปุ่นญี่ปุ่นน้องแคร์สามารถแบบว่าไปออนเซ็นได้เลยก็คือจะมีแยกชายหญิงให้นะคะมี steam มีซาวน่าด้วยนะคะอันนี้ครบตอบโจทย์มากๆและที่สำคัญค่ะได้ข่าวว่าคุณแฟนตีกอล์ฟ
เอ้ยเลิศ อืม อือหือ ค่ะใช่ช่วงนี้เห่อกอฟ
ที่ เห่อกอล์ฟที่นี่นะคะไม่ต้องออกรอบไปออก
<laughs> เห่อกอฟ
drive ที่ไหนค่ะมีห้องกอล์ฟไว้ซ้อมวงสวิงในนี้เลยแล้วก็ใช้
ค่ะ อืมเอ้ยเลิศเลิศเลิศ
ใช้ชีวิตในนี้ได้เลยนะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่พี่มองว่าเนี่ยเลือกมาให้น้องแคร์เพราะว่าหนึ่งเวลาซื้ออสังหา
อืม
ปรึกษาใครบ้าง
<laughs> ไม่เจ็บละ
อ้าวอันนั้นใช่อันนั้นใช่อันนั้นใช่ว่าปรึกษาพี่จิ๊บพี่รู้อันนั้นพี่รู้ปรึกษาพี่จิ๊บเสร็จปรึกษาใครต้องปรึกษาแฟน
ด้วยที่บ้านด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่คุณแม
อ่าที่บ้านคุณแม่ต้องมาลอง่ดูก่อนถูกไหม
ใช่อันเนี้ยสำคัญสำคัญสุด
สำคัญสุดเพราะคุณแม่ก็จะพาเพื่อนมาปาร์ตี้
<laughs> ถูกเขาอยากมาใช้ส่วนกลางประเด็นอ่ะใช่เขาชอบ
อ่า ใช่ ห้อง ห้องไม่พอน้องแคร์อย่างห้องที่เราอยู่ตอนนี้นะคะเป็น social club ก็คือเป็นห้องที่มันสามารถจัดเป็นปาร์ตี้ได้เลยถ้าอยากจะจองห้องนี้นะคะแล้วก็ห้องด้านหลังที่เราเห็นตอนนี้เป็นห้อง
อื ม ค่ะ
workshop tea room
คืออะไรอ่ะ
คือจะเป็นห้องที่เอาไว้ชงชา
ฮะ
จริงมีห้องสำหรับชงชาหรือว่าจะดื่มกาแฟมีเครื่องทำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากจะมา
หรอ โอ้ ยเลิศว่ะ
drip กาแฟไปดูวิวเมืองไปก็มีห้องเนี้ยเตรียมไว้ให้ด้วยนะคะอันนี้ก็คือส่วนกลางที่ให้นะคะก็คือสามารถตอบโจทย์ได้ทั้งตัวเอง
อื ม ค่ะ
ครอบครัวแฟนได้หมดเลยนะคะ
อืมเพื่อนด้วยชวนเพื่อนมาปาร์ตี้ได้
เพื่อน พี่ว่าหนักๆก็น่าจะเป็นเพื่อนนะคะ
<laughs> ค่ะ
ค่ะทีนี้เรื่องของการซื้ออสังหาอีกอันหนึ่งก็คืออย่างคนรุ่นใหม่ตัวคนรุ่นใหม่เองอะค่ะพี่เห็นหลายๆคนก็มองว่าซื้ออสังหาจะเป็นภาระสำหรับตัวน้องแคร์เองมองว่าเป็นภาระหรือว่าเป็นการลงทุนหรือว่ามองเป็นอะไรบ้างทรัพย์สิน
ไม่ไม่ไม่ อ่าหลักๆเลยค่ะมองว่าเป็นทรัพย์สินเพราะว่าต่อให้แบบเราไม่อยู่เองอะอย่างน้อยเราก็ต้องเลือกที่ที่มันดีเพื่อที่จะปล่อยเช่าต่อด้วยอะไรเงี้ยอย่างที่บอกก็คือเหมือนเรามีบ้านอยู่แล้วแหละเหมือนซื้อคอนโดเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้หรือเอาไว้แบบ
อ่า ค่ะ
เอาไว้แบบอ่ะสมมติว่าปาร์ตี้ในเมืองเราไม่อยากกลับบ้านไกลอย่างเงี้ยเราก็แบบเอาไว้มาพักผ่อนอะไรเงี้ยหรือว่าถ้าแบบอ่ะมีคนเช่าก็ดีอะไรเงี้ยค่ะมองว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่มันอยู่กับเรามองมองว่าเป็นการลงทุนมากกว่า
ค่ะ อืม อือหือ ค่ะ
อืม
ทีนี้ก็อาจจะเสริมให้นิดนึงก็คือว่าของน้องแคร์เองเนี่ยพอทำเป็นอาชีพนักแสดงเคยมาคุยกับพี่จิ๊บเรื่องที่ว่า
ค่ะ
เฮ้ยจะต้องเตรียมตัวยังไงในการซื้ออสังหาต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวนี้อาชีพนักแสดงเนี่ยรายได้เยอะมากก็แค่มีหลักฐานในเรื่องของการที่เป็นรายรับเข้ามาว่ารับจากที่ไหนนะคะ
อืม อืม
แล้วก็มีเรื่องของบัญชีที่เขาเรียกว่ามี statement ที่เงินเข้ามีหักหน้าที่จ่ายเสียภาษีนะคะก็สามารถยื่นสินเชื่อได้กับทางธนาคารแล้วนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วตัวเองได้ได้กำหนดงบไหมว่าถ้าอยากจะซื้ออสังหาชิ้นหนึ่งอยากได้ราคาประมาณเท่าไหร่
จริงๆก็เออ ไม่ได้ถึงกับกำหนดมากขนาดนั้นแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันโอเวอร์เพราะว่าคันรู้สึกว่าพอมันชั่งใจกับบ้านแล้วอะถ้ามันถึงเกินสิบล้านขึ้นไปอะเราก็ยังรู้สึกว่างั้นเอาบ้านดีกว่า
ค่ะ อ่า เดี๋ยววันนี้อาจจะเปลี่ยนใจราคาไม่ถึงสิบล้าน
ประมาณนั้น <laughs> เอออาจจะโดนแบบ อาจจะโดนดึงดูดหรือเปล่าคอนโดนี้
แน่นอนว่าห้องที่พี่จิ๊บเตรียมให้คือจริงๆค่ะคอนโดเนี้ยนะคะ IDEO Q สุขุมวิทสามสิบหกเนี่ยมีห้องแต่ สามสิบสี่ ตารางเมตร ซึ่งไม่น่าพอสำหรับน้องแคร์เพราะว่าเสื้อผ้าก็เต็มห้องแล้ว
อืม ค่ะ ใช่ของเยอะ
ห้องแบบที่สองก็จะประมาณ สี่สิบห้า ตารางเมตร เป็นหนึ่งห้องนอน ก็คิดว่าอืมเล็กไป
อืม
มาอีกห้องหนึ่งประมาณ
อืม
สี่สิบเจ็ด ตารางเมตรค่ะ
อื
เป็น one bedroom plus ก็รู้สึกว่า
ม อืม
อืม สวยมงลงอย่างนี้
ยัง
ไม่เหมาะ
<laughs>
ไม่เหมาะ เล็กไป เราก็เลยจัดห้องนะคะ
ค่ะ
ไซส์พิเศษสำหรับน้องแคร์ในวันนี้นะคะ เป็นห้อง หกสิบสี่ ตารางเมตร
อ๋อ
เป็น สองห้องนอน สอง ห้องน้ำ ห้องมุม มีอ่างอาบน้ำไว้ปรนเปรอผิวนะคะ
โอ
ก็จะพาน้องไปดูกันว่าห้องเนี้ยน่าสนใจขนาดไหน
้
แล้วก็มีฟังก์ชันอะไรพิเศษเหมาะกับนางสาวไทยนะคะ ใช่ไหม
มิสไทยแลนด์เวิลด์ค่ะ
อ๋อไม่ใช่แลนด์เวิลด์นะคะ อย่างน้องแคร์ดาราสาวสวยอย่างน้องแคร์นะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันค่ะ
Looking like a baddie, I show up and make 'em stop. Wanna know my name so badly, cause I run this whole block. Flip my hair, move my head, show the world I'm royalty.
คอนโดที่นี่น้องแคร์มี สองตึกนะคะ
ค่ะ
ตึก A ตึก B นะคะ แล้วก็เชื่อมกันที่ชั้น
อืม
ยี่สิบสี่ ตอนนี้เราก็เดินแบบโอ้โห
ค่ะ
เหมือนอยู่เมืองนอกไหมบรรยากาศดีมาก
ได้
แล้วก็
สวัสดี
เชื่อมระหว่างส่วนกลางนะคะ เมื่อกี้ที่เราสัมภาษณ์อยู่เป็น social lounge ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสระว่ายน้ำ จะใส่บิกินี่เก๋ๆมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้เลย
อื มแล้วเห็นเป็นแบบวิวตรงวิวตึก
ใช
มุมแบบวิว
่
city
ไม่นะ ไม่ใช่แค่นั้นนะ ยังมีวิวแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยน้องแคร์
อ๋อจริงเหรอ
ใช่ เพราะที่นี่เห็นโค้งน้ำเจ้าพระยาด้วยจ้า
โอ้ my gosh
แล้วก็มาถึงห้องตัวอย่างแล้วจ้า นี่เป็นแบบสองห้องนอน
อื
สองห้องน้ำ
ม
ขนาดประมาณ หกสิบสี่
ค่ะ
ตารางเมตรค่ะ ก็เมื่อกี้เดินเข้ามาก็ปุ๊บก็จะเจอครัว
ห้องครัว
ปกติน้องแคร์ชอบทำอาหารไหม
ทำทำได้ทำบ่อยทำบ่อย
ทำอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง ไข่เจียว
<laughs> มาม่าไข่เจียวไข่ดาว
โอ้โห เมนูชั้นเลิศมากนะคะ อันนี้ก็จะแบบว่ามีครัว built-in มาให้นะคะเคาน์เตอร์ครัวสวยแบบนี้เลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นครัวปิด
อืม
เผลอๆแบบว่าอยากจะทำอาหารแบบกลิ่นแรงใช่ป่ะปกติคอนโดมันจะเป็น
อืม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 
open ใช
ครัวเปิดใช่ใช่เพราะว่าไปดูคอนโดหลายๆที่ก็ก็เปิดไม่ได้ปิดถ้าสมมติใครจะปิดก็ต้องแบบมาเสียตังค์เพิ่มทำเองอีก
่ ก็เปิดไว้ไม่ได้ partition กันแต่อันนี้คือไม่ต้องคือเป็นครัวปิดให้เรียบเรียบร้อยนะจ๊ะ
ใช่ใช่ อืม
แล้วก็สายปาร์ตี้อย่างน้องแคร์นะคะ ห้อง living นะคะ ก็จะ connect ในส่วนของ dining area ก็คือโซนทานข้าวนะคะเป็นไงบ้างขนาดห้อง
ค่ะ ค่ะ
โอเคไหม
จริงๆก็พอเหมาะนะก็พอเหมาะเพราะว่าเพื่อนก็แบบมาสามสี่คนก็ยังได้อยู่
พอไหม ได้อยู่ สิบ คนนี้ได้นะจ๊ะนั่งพื้นอะไรอย่างงี้
ได้อยู่ได้อยู่เออ <laughs> ได้อยู่
สิบ คนนั่งพื้นนะคะ แล้วก็อย่างที่พี่จิ๊บบอกว่าดีไซน์ห้องนะคะ
อืม
จะเป็นห้องมุม เห็นไหมว่ามันเป็นกระจกโค้ง
ค่ะ
อ่า
อืมเออเออใช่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 จริงด้วย
เป็นดีไซน์ ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นกระจกโค้งให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห้องเนี่ยจริงๆตอนนี้มีราคาพิเศษมาก
นะ
คือปกติถ้าไปดูคอนโดเนาะ เราจะดูราคาว่าเอ้ย สิบ ล้านมันจะได้ประมาณกี่ตารางเมตร ตอนนี้มีโปรโมชั่น
อืม
เก้าล้านเก้า เห็นปะไม่ถึงสิบ
อื
อืม สองนอนสองน้ำ
ม
ไม่ถึง สิบ ล้านนะ แล้วอยู่ location นี้ใช่ค่ะ
แล้วทำเลดีด้วยเออถือว่าคุ้มนะแค่มองว่าคุ้มคุ้มมากคุ้มมาก
คุ้มเพราะว่าหารต่อตารางเมตรประมาณแสน ไม่ถึงแสนหก ต่อตารางเมตรแสนห้ากว่าๆใช่ค่ะ
อืมนี่ทำเลสุขุมวิทเลยนะ
อันนี้ก็คือเป็นห้องที่
เลิศ อืม
recommend มากนะคะ พอเข้ามาเจอในส่วนของห้องนั่งเล่นนะคะ ก็จะเป็นมีหน้าต่างเยอะแยะมากมายนะ
ค่ะ
สังเกตได้ว่าที่เนี่ยจะไม่ได้แบบใช้พื้นที่ตรงระเบียงเยอะ เพราะเขาจะ
อืม
มองว่าลูกค้าไม่ค่อยได้ใช้อยู่ในเมืองใช่ไหมคะ เขาก็ทำเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าเหมือนกับ double balcony คือปิดไปเลย เห็นไหม อย่างที่โชว์ให้ดูตรงนี้ อ่ะ ปิดไปเลยแบบนี้
อ๋อ
คือปกติ
อ้าวแล้วถ้าตากผ้าตาก
ตากผ้าอยากให้แดดเข้าอยากแสงเข้าใช่ไหม
ก็ค่อยเปิดอย่างนี้หรอ
ก็ค่อยเปิด มันก็จะเปิดได้นะคะ
อ๋อ
เป็น balcony แบบที่ระเบียงคอนโดปกติเลย แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราแบบว่าอยากจะใช้พื้นที่ตรงนี้เก็บของเก็บของ
อ่าฮะอ่าฮะ ก็ได
เกิ้ดฝนฝนมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็สามารถปิดพื้นที่ตรงนี้ค่ะ
อื
เป็นแบบ double balcony ได้เลย
ม อื
อ่า
ม
อ่า มาดูในส่วนของห้องนอนเล็กกันก่อนน้องแคร์อันนี้ก็คือเขาก็ดีไซน์ออกแบบเป็นห้องนอนที่ใส่เตียงขนาดห้าฟุตได้เลย
ค่ะ ค่ะ จริงๆก็ถ้าสมมติว่านอนแค่คนสองคนห้องนอนเดียว master ก็พอแล้วเพราะฉะนั้นห้องเนี้ยอาจจะปรับเปลี่ยนเป็นห้องอื่นๆได้
ใช่ อย่างน้องแคร์จะทำเป็นห้องอะไรจ๊ะ
ถ้าแคร์มอง <laughs> มองเป็นห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวเพราะว่าเสื้อผ้าเยอะมาก
นะ ก็ใส่ราวไว้เลยจ้ะก็คือสามารถเลือก่ได้เลย
<laughs> ใช
ก็คือหรือว่าจะทำเป็นห้องทำงานก็ได้สำหรับใครที่
ใช่เป็นห้องทำงานก็ได้
work from home work from condo นะคะ
อ่า ใช่แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็ปรับเปลี่ยนไปตามไลฟ์สไตล์แหละค่ะว่า
ห้องนี้ก็เหมาะ ใช่ นะ
อืม
แล้วก็นี่ก็เป็นทางเดินจากไปที่ห้องนอน master นะคะ แต่ว่าระหว่างทางก็จะมีห้องน้ำนะคะก็มี
อืมก็เหมือนเป็นห้องน้ำแขกอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่หรือว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราอยู่กัน สองสาม คนเราใช้ห้องเดียว แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามีหลายคนเนี่ยค่ะ มีน้องมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็สามารถที่จะแบบมาใช้ห้องนี้ได้เลยค่ะ
อ่าค่ะ
ไปไปดูห้อง master กันห้องนี้คือ
ห้องนี้แหละที่รอคอย
ปังปังปัง
<laughs> ห้องนี้แหละที่รอคอยเพราะว่าตอนแรกพี่จิ๊บบอกว่ามีอาบน้ำด้วยก็คือชอบมาก
ใช่ไหม
ชอบชอบ
นี่ค่ะคือห้อง master bedroom นะคะ
อ
เป็นไงบ้างน้องแคร์
ื มจริงๆเข้ามาปุ๊บเนี่ยไม่แบบแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าอยู่ที่คอนโดเพราะว่ามัน feel เหมือนบ้านมาก
อ่า เพราะว่าห้องมันใหญ่
ห้องกว้างห้องใหญ่แล้วก็มองไปในห้องน้ำก็คือเห็นเป็นอ่างอาบน้ำด้วยแล้วห้องน้ำก็ใหญ่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบ
อ่า ค่ะ
feel เหมือนบ้านเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าโอ้กว้างขวางมากอืม
ก็อย่าง ค่ะ ก็อย่างที่บอกค่ะว่าบางครั้งเราใช้ชีวิตในบ้านแล้วพอจะต้องย้ายมาอยู่คอนโดเนาะเราก็อยากจะได้คอนโดที่แบบ
อืม
feeling บ้านเนาะจะมาห้องแคบๆเนี่ยมันก็ไม่เหมาะกับสาวของเยอะอย่างพวกเรานะคะ
จริงใช
แล้วก็อย่างห้อ่งนี้ค่ะ น้องน้องแคร์เตียงเป็นไง คืออันนี้คือใส่หกฟุตได้เลย หรือน้องแคร์จะใส่เจ็ดฟุตก็ได้นะ
ใส่หก ใส่หกฟุตไม่พอแล้วก็มีโต๊ะข้างเตียงแบบยังมีเออยังเหลือที่ว่างให้วางแบบโต๊ะข้างเตียงอีก
ยังเหลือ ใช่ค่ะ
ซึ่งแบบโหแบบ
พื้นที่ใหญ่พื้นที่ใหญ่ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านไหม
พื้นที่ใหญ่พื้นที่ใหญ่มาก ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้าน
<laughs> ฉันแอบรู้ ฉันเคยไป
<laughs> ใหญ่กว่าห้องนอนที่บ้านแต่อันนี้มันเป็นในลักษณะที่รูปแบบยาวอย่างงี้ไงมันก็เลยอืมเป็นห้องแบบแนวยาวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม ใช่เป็นห้องยาว ค่ะ ก็แบ่งฟังก์ชันชัดเจนว่า เอ้ย ตรงส่วนของเตียงนะคะ ห้องน้ำก็คือจะเป็นห้องน้ำในตัวเลย
อืม
ก็คือสามารถเดินออกจากห้องนอนเข้าไปในห้องน้ำได้ แต่นี่อยากให้โชว์ตรงนี้นิดนึง คือส่วนของ built-in ตู้เสื้อผ้า
built-in ค่ะ
คือปกติแล้วอะค่ะ ห้องเขาก็จะไม่ได้ให้
อ๋อ
ไม่ได้ให้เฟอร์นิเจอร์มาแบบนี้
ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้ให้ตู้ built-in แต่นี่คือให้ เป็นไงพอไหมคะ
อืม ไม่น่าจะพอค่ะ
ถ้าไม่พอ
ไม่น่าจะพอนะคะ
ไม่พอนี่แนะนำเลย คือพื้นที่ตรงนี้ค่ะ ยังเหลือ ถ้าเกิดน้องแคร์แบบว่าของเยอะนะคะ สามารถ built-in เนี่ยเป็นตู้ยาวเก็บมาถึงตรงนี้ได้เลย
อื ม
ก็เก็บเสื้อผ้าได้เลย
เพราะจริงๆอะถ้าเราย่อโต๊ะเครื่องแป้งลงอีกนิดนึงหรือว่าแบบเป็นเต็มเป็นตู้เสื้อผ้าไปเลยก็ได้เพราะว่าจริงๆแล้วว่าเราสามารถไปแต่งหน้าในห้องน้ำก็ได้
ใช่ไหม ใช่ค่ะ พอห้องน้ำที่นี่นะคะ
อืม
ให้กระจกบานใหญ่เบิ้มมากค่ะคือ
ใหญ่มาก
สามารถแต่งหน้าพร้อมกันสองคนได้เลยอะกับเพื่อนหรือว่าแฟนเราแต่งไหม
เต็มเลยอะเออใช่
แต่งหน้าไหมไม่แต่งโอเค
ไม่อะ <laughs> ไม่แต่ง
เพื่อแบบแปรงฟงแปรงฟันอย่างเงี้ยพร้อมกันก็สามารถใช้สเปซในห้องน้ำได้อย่างเต็มที่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในห้องน้ำกันค่ะ
อืม จะบอกว่าชอบห้องน้ำมากเพราะว่านอกจากมีอ่างแล้วก็คือนี่วิวนี่มองเห็นตึกช่องสามอาคารมาลีนนท์อยู่ตรงนี้ด้ว
Say hi Say hi เพื่อนร่วมงานได
ยเออแบบเซฮายได้แล้วก็แบบดูดิวิวอะไรอย่างเงี้ยสวยงามมากแล้วก็นี่ได้ชักโครกด้วยใช่ไหมคะพี่จิ๊บเป็นชักโครกอัตโนมัติใช่ปะ
้ ชักโครกใช่อัตโนมัติเป็น washlet นะคะ จากโตโต้ติดตั้งมาให้เลยนะคะ ก็คือ
อืม
ก็สำหรับสาวๆเนาะเราก็รู้สึกว่าเออการมีพวกห้องน้ำเก๋ๆแบบนี้นะมันก็ทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพชีวิตที่เลิศอยู่
จริงใช่สมกับแบบเป็นสาวในเมือง
และที่สำคัญนะน้องแคร์คืออ่างอาบน้ำอ่ะปกติใช่ไหมคะเราจะเห็นอ่างอาบน้ำเนี่ยต้องไปยืนเขาเรียกว่าอะไรยืนอาบน้ำในอ่างอาบน้ำอีกทีนึงแต่นี่คือเขาแยกไว้ให้เลยว่า
เอ อนี่เออจริง
ถ้าเราไม่ได้ใช้อ่างเราก็ยืนใช้ rain shower ได้ถ้าเราอยากจะแช่น้ำแร่อาบน้ำนมอะไรเงี้ยตีฟองจิบแชมเปญก็คือลงไปแช่ในอ่างได้เลยจ้า
อื ม อืมจริงจริงอ๋อเออใช่ใช่เพราะว่าบางทีอะเราก็ไม่ได้ใช้อ่างอาบน้ำทุกวันไงเราก็ต้องแบบอ่ามาใช้แบบ
ใช่ค่ะ
shower ซะส่วนใหญ่ด้วยอะไรเงี้ย
ใช่นี่ก็คือโครงการคิดมาให้เราจ้ะ
แล้วก็กระจกบานใหญ่มากอย่างที่บอกกระจกแต่งหน้าก็คือแบบฉ่ำมากแบบเต็มบานเลยอะ
ฉ่ำมากไม่โป๊ะด้วยนะ ไม่โป๊ะด้วยนะเพราะแต่งหน้าใช้แสงธรรมชาติจากข้างนอกได้เลิย
โอ้ยจร งสวยมากดูดิกระจกอะไรทำไมส่องแล้วสวยจัง
<laughs> ชมตัวเองไม่ได้ เป็นไงบ้างน้องแคร์ไปดูห้องตัวอย่างไปดูส่วนกลางมาแล้ว
ค่ะจริงๆก็ประทับใจห้องนี้ที่พี่จิ๊บแนะนำมาก็จริงๆก็เหมาะแล้วก็ถูกกับไลฟ์สไตล์แคมากแล้วก็ขนาดก็กำลังพอดีมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถูกใจค่ะยังไงถ้าใครแบบสนใจแบบไลฟ์สไตล์แบบแคร์ก็ลองมาดูได้
แน่นอน ค่ะ ค่ะ ไลฟ์สไตล์นางงามอะค่ะทุกคนเออไลฟ์สไตล์คนสวยเออเออนะคะ
<laughs> ไลฟ์สไตล์คนสวย
<laughs> ไปต่อไม่ถูกเลย เออโอเคก็อย่างห้องนี้อย่างที่บอกค่ะว่าใครที่ไม่เคยจะอยู่คอนโดนะคะก็แนะนำเป็นไซส์ประมาณหกสิบตารางเมตรขึ้นไปค่ะก็เหมาะสมทั้งอยู่เองนะคะหรือว่าจะอยู่เป็นครอบครัวนะคะแล้วก็อยากจะบอกด้วยน้องแคร์ไซส์นี้ปล่อยเช่าคนญี่ปุ่นดีมาก
อืม หรอ
ไซส์นี้ปล่อยเช่าประมาณ ห้าหมื่น บาท
โอ
ต่อเดือนนะจ๊ะถ้าเกิดสมมุติว่าสนใจที่จะซื้อไว้ลงทุนสมมติน้องแคร์บอกว่าเฮ้ยยังไม่ได้พร้อมที่จะแบบมาอยู่คอนโดแต่ก็ถือว่าเป็นสินทรัพย์ในการลงทุนได้นะคะ
้ อืม อ่าค่ะ
ก็สามารถกู้สินเชื่อตอนนี้ผ่อนล้านละประมาณ สามพัน บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะสมมุติสิบล้านเงี้ยผ่อน
อืม หืมน่าสนใจอ่ะ
สามหมื่น ปล่อยเช่าได้ สี่ห้าหมื่นอ่า
อืม
ก็ได้เรื่องของ cash flow ในการลงทุนด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครที่สนใจไม่ว่าจะอยู่เองหรือลงทุนนะคะก็สามารถติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่ขึ้นอยู่ในตอนนี้ได้เลยนะคะทีนี้
อ๋อ
น้องแคร์ฝากผลงานนิดนึงสาวสวยอย่างน้องแคร์ตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างคะ
ก็ที่จบไปแล้วนะคะล่าสุดก็คือซ่อนกลิ่นที่เพิ่ง on air จบไปนะคะแล้วก็ตอนนี้มีถ่ายเรื่องใหม่อยู่ค่ะมีเรื่องชายแพทย์สยา
ค่ะ
รากแก้วแล้วก็เพราะรักค่ะแล้วก็มีที่รอ on air อยู่ด้วยมีพิศวาสฆาตเกมกับภูตแม่น้ำโขงค่ะ
โอ้โห คิวแน่น
แน่นค่อนข้างแน่นนิดนึงแล้วก็ใครที่จะติดตามผลงานแบบโอ๊ยจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ไปดูที่ Instagram หรือว่า Facebook ก็ได้ Instagram ก็
ค่ะ
care นะคะ C A R E underscore ชัทริกาค่ะ C H A T T A R I K A นะคะ Facebook ก็ ฉัตรธนิกาสิทธิพรหมชื่อจริงเป็นภาษาอังกฤษก็ได้เหมือนกันยังไงก็ฝากติดตามทุกช่องทางด้วยนะคะ
ค่ะ ติดตามละครติดตามภาพสวยๆนะคะ จากน้องแคร์ได้ แต่ถ้าแฟนคลับน้องแคร์สนใจจะซื้ออสังหานะคะ เพราะการซื้ออสังหาไม่ใช่เรื่องจิ๊บๆให้พี่จิ๊บอสังหาเรื่องจิ๊บๆช่วยแนะนำการซื้อไม่ว่าจะอยู่เองหรือลงทุนได้เลยนะคะ ก็ inbox มาได้เลยใครบอกว่าเป็นแฟนคลับจากน้องแคร์มาเดี๋ยวจะให้ราคาพิเศษไปด้วยนะจ๊ะ
ก็คือแพงเป็นพิเศษ
เอ้ยไม่ใช่
อ๋อ
ราคาดีเป็นพิเศษสิคะ
<laughs> ค่ะ
ก็มาติดต่อกันได้เลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ พี่จิ๊บกับน้องแคร์ขอตัวลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาไปชมโครงการไหน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพจและ YouTube อสังหาเรื่องจิ๊บๆกันนะคะ
Looking like a baddie, I show up and make 'em stop. Wanna know my name so badly, cause I run this whole block.
สนใจ ซื้อบ้านหรือคอนโด เพื่ออยู่เองหรือลงทุน ติดต่อได้ตามเบอร์และไลน์ที่
Flip my hair, move my head, show the world I'm royalty.
ขึ้นอยู่ตอนนี้ได้เลยนะคะ
When I walk by.